สวัสดีครับผมท่านผู้ชมครับผมสวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับผมหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับก็ ผมจะขี่รถไปในเมืองครับผมแต่วันนี้เนี่ยผมมีคลิปคลิปนี้มาให้ดูนะครับก็คือว่า รวบรวม แต่ละศาลแต่ละสถานที่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ก็เอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูก็คือว่ารวมเลขเข้านะครับเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันให้ดูแบบว่าเออว่าตรงจุดจุดไหนอ่าสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เข้าบ้างนะครับผมบางท่านเนี่ย ก็บอกว่า ไม่เห็นไลฟ์สดเลยวันนั้นเห็นไม่เห็นศูนย์ห้าหนึ่งไม่เห็นตรงนู้นตรงนี้เลยเอออะไรประมาณนี้บางท่านก็บอกว่าเราโกหกแล้วผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับผมแสดงว่าบางท่านนี่ก็ดูผมแต่ไม่ได้กดติดตามนะครับมันต้องกดติดตามไว้นะครับผมนะครับหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับเพราะว่าเวลากดไว้เนี่ยมันจะเด้งขึ้นหาทุกๆท่านเลยนะเด้งขึ้นไปโชว์เลยเวลาผมลงคลิปมาหรือไลฟ์สดมาแต่ละสถานแต่ละสถานที่นะครับผมไปก็ไปกดติดตามกันไว้นะครับ บางท่านก็บอกว่าเลขเยอะ อ่าตามไม่ไหวหรอกคือกับผมเนี่ยไม่ไม่ได้ไม่ได้ให้แนะนำตามนะไม่ได้ให้แนะนำตามก็คือว่า ให้ดูเป็นแนวทางว่าศาลแต่ละที่ที่เราไปขอมานะครับศาลแต่ละที่ที่เราไปขอมาว่าได้แบบไหนยังไง ผมก็บอกไว้แต่ละคลิปอยู่แล้วว่าให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผมจะบอกไว้ทุกคลิปทุกคลิปเลยนะครับผมนะครับแต่ละศาลแต่ละที่ไม่ใช่ว่า ถ้าบอกว่าเลขเยอะเลขหลายตัว อย่างนั้นผมก็ต้องไปขอศาลเดียวดิ แต่ละช่องแต่ละคนไม่อย่างนั้นเขาจะไปขอกันทุกๆที่ไปขอกันตรงนู้นตรงนี้เหรอ ใช่ไหมทุกท่านว่า เขาจะไม่ขอศาลเดียวหรอกเขาจะไม่ไปขอตรงนู้นตรงนี้ตรงที่เดียวนะครับผมก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับผมบางท่านก็บอกว่า ขอที่เดียวไปเลยกับขอตรงๆไปเลยถ้าผมรู้ล่วงหน้าว่าเลขมันจะออกตรงๆผมก็ <laughs> เขาก็ รวยกันทั้งประเทศสิครับผมนะครับ <laughs> อืมก็คือก็เพราะอย่างนี้แหละก็เพราะว่าเราไม่รู้ไง ก็เพราะว่าเราไม่รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม ก็ท่านบางคนที่เข้าใจก็คือเข้าใจนะนะครับผมแต่ถ้าบางคนไม่เข้าใจก็ แบบว่าจะให้เอาตรงๆเลยมันไม่มีใครรู้ล่วงหน้าหรอกครับผมนะครับโอเคนะครับผมนะครับเอาตามนั้นแหละนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมนะครับทางช่องหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับไปกดติดตามกันไว้นะครับผมสำหรับท่านที่อยากขอโชคขอลาภเดี๋ยวคลิปคลิป คลิปคลิปงวดของวันที่หนึ่ง คลิปแรกนะงวดของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะผมว่าจะไปถ่ายเจ้าปู่หอคำนะครับซึ่งให้เลขจานศูนย์ห้าหนึ่งตรงๆเลยนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวไปชมคลิปกันครับแต่ละศาลแต่ละสถานที่รวมเลขเข้าว่าตรงจุดๆไหนให้เข้าบ้างว่าผมไปชี้ยังไงยังไงให้ท่านดูให้ดูเป็นแนวทางยังไง ก็ รวมเลขเข้าของงวดวันที่สิบหกที่ผ่านมานะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปชมคลิปกันว่าตรงไหนให้เข้าบ้างครับผมโอเคครับ